แล้วนะครับผมเนื้อหาตามเรื่องย่อนี้นะครับจะมีการถูกสลับเหตุการณ์จากที่ออกอากาศจริงๆอาจจะไม่เหมือนกับที่ออกอากาศในบางส่วนหรือณในตอนจบอาจจะมีการถูกปรับเปลี่ยนไปนะครับเพราะว่าเรื่องย่อมันได้ถูกปล่อยออกมาก่อนละครที่ถูกถ่ายทำอยู่อาจมีการปรับเปลี่ยนบทได้นะครับก่อนที่จะไปพูดถึง อี พี ที่สี่นะครับผมขอย้อนไปพูดถึงต้นเรื่องสักนิดหนึ่งแล้วกันก่อนที่จะมาเชื่อมโยงกันนะครับสิงห์สั่งป่าเนี่ยเป็นเรื่องราวของสิงห์นะครับผมที่เขาเนี่ยกลับมาแก้แค้นนายอนันต์นะครับผู้เป็นคนสั่งฆ่าพ่อแม่ของสิงห์นะครับผมแล้วก็เอาพี่สาวของสิงห์เนี่ยไปเป็นนางบำเรอนะครับพี่สาวของสิงห์มีชื่อว่าโฉมซึ่งตัวของโฉมเนี่ยเธอก็หลงระเริงกับพวกแก้วแหวนเงินทองที่นายอนันต์เนี่ยได้มอบให้ทำให้สิงห์เนี่ยผิดหวังในตัวของพี่สาวและสิงห์นะครับได้ความช่วยเหลือจากดาวหรือนางเสือดาวนะครับหัวหน้าแก๊งโจรคุณธรรมที่มีสมาชิกกลุ่มนะครับประกอบไปด้วยแพรทิวผู้มีจุดหมายเดียวกันกับสิงห์นะครับผมคือแก้แค้นนายอนันต์นะครับเรื่องราวมันดำเนินมาถึงตอนที่ทัพและสำออยนะครับเพื่อนในวัยเด็กของสิงห์เนี่ยกำลังถูกคนของกำนันชาติลูกน้องของนายอนันต์นะครับรังแกโดยไอ้ชุ่มและไอ้เยี่ยมเนี่ยซึ่งเป็นนักเลงกำลังย่ำยีลำยองน้องสาวของทัพแต่สิงห์เข้ามาช่วยไว้ได้ทันชุ่มและเยี่ยมเนี่ยก็รีบหนีไปโดยที่ยังแก้ผ้ากระเจิดกระเจิงทัพและสำออยดีใจที่เห็นสิงห์กลับมาทั้งสามคนสัญญากันว่าจะร่วมมือกันจัดการโค่นล้มอิทธิพลมืดของนายอนันต์ให้ได้สำออยซึ่งมีอาชีพเป็นลำตัดได้รับการติดต่อให้ไปแสดงในงานวันเกิดของนายอนันต์และก่อนถึงวันงานโฉมก็มาหาสิงห์และบอกให้สิงห์ไปงานวันเกิดของนายอนันต์ด้วยเพราะนายอนันต์ต้องการพบสิงห์เพื่อเจรจาเรื่องไถ่จำนองที่ดินสิงห์แสร้งทำเป็นดีรับปากจะไปงานด้วยและเมื่อถึงวันงานสำออยแอบได้ยินว่านายอนันต์สั่งมือปืนให้ลอบยิงสิงห์สำออยจึงร้องลำตัดจากบนเวทีแอบเตือนสิงห์อยู่ในงานให้รู้ถึงแผนการสังหารทันใดนั้นไฟก็ดับพร้อมเสียงปืนที่ดังขึ้นสิงห์หลบอย่างว่องไวแต่พอไฟสว่างกลับมีคนถูกยิงตายสารวัตรเทพซึ่งเป็นตำรวจที่ทำงานให้นายอนันต์จึงรีบจับสิงห์ทันทีโดยกล่าวหาว่าสิงห์คือมือปืนที่ยิงคนตายสิงห์ยอมให้จับแต่โดยดีนายอนันต์แอบพอใจที่แผนการยัดข้อหาให้สิงห์สำเร็จลงด้วยดีในห้องขังสิงห์ได้พบกับแพรน้องชายของดาวตกค่ำเกิดไฟไหม้ห่างจากโรงพักไม่มากผู้กองพาลีและพวกตำรวจวุ่นวายกับการดับไฟดาวอาศัยจังหวะนี้พาพวกบุกเข้าไปแหกห้องขังชิงตัวแพรออกมาสิงห์อาศัยจังหวะนี้หนีออกมาด้วยผู้กองพาลีเอาตำรวจมาสกัดแต่ไม่ทันสิงห์และแพรหนีไปได้สิงห์ได้พบว่าชีวิตในแก๊งนางเสือดาว ดาวดูไม่เหมือนผู้หญิงทั่วไป ท่าทางของดาวดูเป็นคนมีการศึกษา แม้จะกร้านแต่ก็เฉียบขาด ใจนักเลง ทิว เด็กแว้นในแก๊ง แอบชอบดาวและหมั่นไส้ในตัวของสิงห์มาก เพราะกลัวว่าสิงห์จะมาแย่งดาวไปจากตน แต่สิงห์ฉลาดพอที่จะวางตัว และไม่เป็นศัตรูกับทิวในตอนนี้ อุดมการณ์ของแก๊งนางเสือดาวก็คือ ปล้นแต่คนเลว โดยเป้าหมายสำคัญก็คือนายอนันต์ เมื่อสิงห์รู้ว่าดาวและเขาต่างก็มีเป้าหมายเดียวกัน สิงห์จึงเสนอให้สำออยและทัพเพื่อนของสิงห์คอยเป็นแนวร่วมแอบสืบข่าวที่ทุ่งคล้าให้ แต่การจัดการกับนายอนันต์ต้องมีอาวุธทัดเทียม ทุกคนจึงวางแผนที่จะปล้นอาวุธจากกำนันชาติ ซึ่งเป็นลูกน้องของนายอนันต์ โดยสิงห์วางแผนนำอาหารโรยด้วยยานอนหลับที่ได้จากเชน วานให้ตะเมียน สับเปลอเอาไปให้หมาของกำนันชาติกิน เพื่อให้หมาหลับยาว จากนั้นก็ให้ตะเมียนคอยเปิดประตูให้ เพราะตะเมียนมีหน้าที่ที่ต้องไปเล่นหมากรุกกับกำนันชาติ และก็เป็นไปตามแผน สิงห์กับดาวและพวกบุกไปขโมยอาวุธอย่างง่ายดาย ทำให้กำนันชาติเสียหน้า เมื่อนายอนันต์รู้ข่าวก็มั่นใจว่าต้องเป็นฝีมือของสิงห์ นายอนันต์ระแคะระคายมาว่าสิงห์กับเชนเคยพบกันที่ตลาด จึงสงสัยในตัวของเชน นายอนันต์จึงเรียกเชนมาถาม คืนต่อมาเสือธงบุกปล้นบ้านของตาคลิม เสือธงฆ่าทับตายและฉุดลำยองไปเป็นเมีย สิงห์ตามมาช่วยแต่พลาดสู้ไม่ได้ ยอมให้เสือธงจับไปขังบ้านของนายอนันต์ ลำยองตกเป็นเมียของเสือธงแม้จะช้ำใจ แต่ลำยองก็อดทนเพื่อหาทางแก้แค้น และหาทางช่วยสิงห์คนที่เธอแอบรัก เมื่อรู้ข่าวว่าสิงห์ถูกเสือธงจับไป ดาวและแพรก็จะไปช่วย แต่ทิวทัดทาน และผิดใจกับดาว ทิวแค้นไม่ยอมไปด้วย จากนั้นดาว แพร และลูกน้องก็นำอาวุธที่ขโมยมาเข้าไปบุกบ้านเสือธง ซึ่งอยู่ใกล้บ้านของนายอนันต์ ออนอนงเข้าใจว่าถูกปล้นบ้าน เธอจึงโทรแจ้งผู้กองพาลีให้นำกำลังตำรวจมาช่วย การต่อสู้ชุลมุนมากขึ้น ลำยองแอบปล่อยตัวสิงห์ และสิงห์ไม่ต้องการให้ผู้กองพาลีเป็นอันตราย แต่ไม่กล้าบอกให้ดาวสั่งถอย เพราะกฎของเธอคือสู้ไม่ถอย แต่ดาวรู้ใจสิงห์จึงสั่งถอย พาลีเข้าเคลียร์พื้นที่ และพบว่ามียาเสพติดอยู่ในบ้านของพวกลูกน้องนายอนันต์ จึงสั่งยึดของกลางและออกหมายจับนายอนันต์ แต่สารวัตรเทพขวางทางเอาไว้ ไม่ยอมให้ผู้กองพาลีจับนายอนันต์ เมื่อกลับไปที่สุสานรถ ดาว แพร และสิงห์ ก็พบว่าทิวประกาศยึดพื้นที่ตั้งตัวเป็นศัตรู ทิว ฆ่าแพรทิ้ง ดาวเสียใจกับการจากไปของแพร ดาวท้าทิวให้มาดวลปืนกัน ทิวยอมออกมา จากนั้นการดวลปืนก็เกิดขึ้น สิงห์ไม่เคยเห็นการดวลปืนที่ตื่นเต้นเท่านี้มาก่อน และดาวก็เป็นฝ่ายชนะ แต่เธอไม่ได้ยิงให้ทิวตาย ดาวให้คนผูกเสือทิวไว้บนต้นไม้สูง และใช้ขวานตัดโค่นต้นไม้ให้บิ่นไปครึ่งหนึ่ง หากเสือทิวแกะเชือกลงมาได้ เธอจะไว้ชีวิต แต่โชคไม่เข้าข้าง เมื่อลมพัดต้นไม้ก็ล้มลงทับเสือทิวตายทันที ดาวเสียใจกับการจากไปของแพร สิงห์ปลอบใจ ดาวเล่าให้ฟังว่าตอนที่เธอเป็นนักศึกษา ถูกแม่เลี้ยงแจ้งข้อหาฆ่าพ่อเพื่อหวังสมบัติ เธอจึงหนีออกจากบ้านมาพร้อมกับแพรน้องชาย เธอพบว่าเรื่องทั้งหมดเป็นแผนของนายอนันต์ที่ร่วมมือกับแม่เลี้ยง เพราะต้องการให้ดาวและน้องหมดความชอบธรรมในมรดกที่ดินผืนงาม เพราะหลังจากนั้นแม่เลี้ยงก็ได้เงินจากการขายที่ดินให้นายอนันต์ แต่ก็ถูกนายอนันต์ส่งคนมาฆ่าชิงเงินกลับไปในที่สุด นายอนันต์โกรธที่สิงห์หนีไปได้ และสงสัยว่าจะมีหนอนบ่อนไส้ เชนคือคนแรกที่โดนสงสัย แต่แล้วเสือธงระแคะระคายเรื่องโฉมพี่สาวของสิงห์ นายอนันต์สั่งให้คนติดตามโฉม จนได้พบว่าโฉมส่งข่าวให้สำออย และสำออยก็ไปบอกสิงห์ นายอนันต์ส่งคนไปจัดการสำออย โดยฝังสำออยทั้งเป็น และจับโฉมเป็นตัวประกัน เพื่อล่อให้สิงห์มาติดกับลำยอง อาศัยความหลงไหลของเสือธง ยุให้เสือธงขอเงินส่วนแบ่งจากนายอนันต์บ้าง เสือธงหลงกลจึงมาคุยกับนายอนันต์ แต่นายอนันต์โกรธและเกิดผิดใจกัน เสือธงทรยศนายอนันต์ หันไปเข้าพวกกับมาเฟียจากกรุงเทพที่ชื่อน้ำเสง เสือธงต้องการแก้แค้น จึงมาดักฉุดออนอนง ผู้กองพาลีได้ข่าวก็บุกเข้าไปช่วย แต่คนที่สยบเสือธงเอาไว้ได้ก็คือสิงห์ ทำให้เสือธงต้องหนีเตลิดไป สิงห์มีบุญคุณกับผู้กองพาลีอีกครั้ง สิงห์เล่าให้ผู้กองพาลีฟังว่านายอนันต์จับตัวโฉมเอาไว้ อ่อนอนงเสนอตัวว่าให้สิงห์ใช้เธอต่อรองกับพ่อเพื่อแลกตัวกับโฉม แล้วในที่สุดนายอนันต์ก็ยอมตกลงตามเงื่อนไข โฉมเป็นอิสระ นายอนันต์แค้นเสือธง นายอนันต์จึงร่วมมือกันกับกำนันชาติและเชน เพื่อหาทางกำจัดเสือธง เชนอยู่วงในจึงแอบส่งข่าวให้สิงห์รู้ วันเกิดเหตุ เสือธง ลำยอง และลูกน้องชื่อยอดมาเที่ยวที่เอื้องฟ้าคาราโอเกะ นายอนันต์สั่งกำนันชาติให้พาพวกไปปิดล้อม แล้วเกิดการยิงปะทะกัน เอื้องฟ้าอาศัยช่วงชุลมุน เล็งปืนจะยิงเสือธง แต่โดนจับได้ พวกกำนันชาติสู้ไม่ได้ พ่ายแพ้หนีไป เสือธงจับเอื้องฟ้า มัดไว้กลางบาร์และจุดไฟเผา เชนจะเข้าไปช่วยแต่ช่วยไม่ทัน เอื้องฟ้าถูกไฟคอกตาย หลายคืนต่อมาเสือธงพาพวกมาบุกบ้านของนายอนันต์เพื่อเอาคืน ทั้งสองฝ่ายต่อสู้กันอย่างดุเดือด จนกำนันชาติและพรรคพวกสิ้นชื่อไปพร้อมกัน นายอนันต์ถูกเสือธงยิง ออนอนงรีบขับรถฝ่าวงล้อมพาพ่อหนีออกไปได้ ขณะที่เสือธงกำลังยินดีกับชัยชนะ แต่แล้วลำยองก็โผล่มายิงเสือธง ทว่าก่อนสิ้นใจเสือธง ก็ชูปืนขึ้นมายิงลำยองตายเช่นเดียวกัน สิงห์และพรรคพวกมาถึงพอดี สิงห์ประคองลำยองไว้ในอ้อมกอด เธอบอกรักเขาก่อนสิ้นใจ สิงห์อธิษฐานขอให้เธอไปสู่สุคติ ออนอนงพาพ่อมาพักที่รีสอร์ทแห่งหนึ่ง แล้วออกไปหาน้ำดื่ม แต่นายอนันต์ที่หายใจโรยรินต้องตกใจสุดขีดเมื่อผู้ที่ก้าวเข้ามาก็คือโฉม โฉมตัดสินใจจบความแค้นทุกอย่างด้วยการแทงนายอนันต์จนขาดใจตาย ออนอนงมาเห็นก็กรีดร้อง เธอจ่อปืนจะยิงโฉมที่ยินยอมแต่โดยดี แต่สุดท้ายออนอนงก็ทำไม่ได้ แม้นึกถึงสิ่งที่นายอนันต์ทำกับโฉม ทั้งสองกอดคอกันร้องไห้ ผู้กองพาลีบอกกับสิงห์และดาวว่าจะยอมทำเป็นไม่เห็นหมายจับสักครั้ง เพื่อตอบแทนบุญคุณที่สิงห์เคยช่วยชีวิตพาลีเอาไว้ สิงห์และดาวตัดสินใจจะไปจากทุ่งคล้าเพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่ โฉมขออยู่ที่นี่ตามเดิม สิงห์จึงฝากให้พาลีและออนอนงดูแลพี่สาวก่อนที่ทั้งหมดจะร่ำลากัน สิงห์กับดาวพรายขับบิ๊กไบค์จากทุ่งคล้าไปอย่างมีความสุข ทว่าทั้งสองถูกขัดจังหวะจากเชนและตะเมียนที่ดักรออยู่ สิงห์ดีใจที่เชนและตะเมียนปลอดภัย เขาขอบใจที่เชนดั้นด้นมาที่นี่เพื่อช่วยเขา เชนบอกว่าตนมาเพื่อบอกลาและตั้งใจจะพเนจรไปกับตาเมียนที่บัดนี้ขอติดตามเชนไปด้วยทุกที่ สิงห์ใจหายเพราะอยากให้เชนไปกับเขา และทั้งสองคู่ก็แยกกัน เชนและตะเมียนโบกรถประจำทางและพเนจรไปตามภาษาคนโสด สิงห์กับดาวจากทุ่งคล้าไปอย่างมีความสุข แล้วเรื่องราวของสิงห์สั่งป่าก็จบลงอย่าง happy ending นะครับ ซึ่งถ้าใครได้ฟังแล้วนะครับผมเนื้อหาตามเรื่องย่อนี้นะครับ จะมีการถูกสลับเหตุการณ์จากที่ออกอากาศจริงๆ อาจจะไม่เหมือนกับที่ออกอากาศในบางส่วน หรือณในตอนจบอาจจะมีการถูกปรับเปลี่ยนไปนะครับ เพราะว่าเรื่องย่อมันได้ถูกปล่อยออกมาก่อน ซึ่งในขณะที่เรื่องย่อถูกปล่อยออกมาก่อน ละครที่ถูกถ่ายทำอยู่อาจมีการปรับเปลี่ยนบทได้นะครับ ซึ่งถ้าคุณฟังเรื่องย่อจนจบแล้ว อย่าคิดว่า จะไม่ไปดูละครเลย ซึ่งในละครมีอะไรให้คุณลุ้นอีกมากมายนะครับ เนื้อหาตรงไหนที่ผมพูดไปถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยละกัน อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์กันด้วย อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป